คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะกราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับค่าย พี จี นะคะ ลูกรักของเราเนาะ Mafia Mayhem นั่นเองวันนี้เป็นเกม เขาเรียกว่าเกมเปิดตัวของไอชูก้าเลยนะจ๊ะดังได้มีคลิปแบบหลักพัน คนดูหลักพันได้เพราะเกมนี้เลยทีเดียวนะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะ scatter เป็นสลักปืนนะคะสลักวายอะปึงปึงสลักวายเป็นตัวกระเป๋าเดินทางที่จะซึ่งจะมีคูณสุ่มคูณด้านในให้เราด้วย นี้มารอดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตัวแพงเป็นตัวคุณลุงนะคะ เป็นคุณลุงมาเฟียนะจ๊ะมีมัด มีก้อนชิปนะจ๊ะมีแก้ว อันนี้ค็อกเทลอ่ะไม่ใช่สีวิสกี้วิสกี้นะ แล้วก็มีสนับมือมีหมวกมีดอกไม้เป็นตัวแพงนะคะ ตัวถูกก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือนะ A K Q G แล้วก็สิบนะคะทุกคน เกมนี้ดีที่มาลุ้นวายนี่แหละ scatter สามตัวหมุนฟรีสิบห้ารอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซื้อ feature ได้ด้วยวันละก็ไปเลยละกันนะคะ คุณบุ๋มบอกว่าขอเกมที่ ก็ คุณบุ๋มอ๋อเสียงแหบเสียงแห้งขอไป คุณบุ๋มบอกว่าขอเกมอะไรก็ได้ค่ะแอดขอ bet สิบนะถ้างั้นแอดก็จัดให้เกมนี้เลยละกันนะจ๊ะเริ่มต้นที่ bet สิบ ยาวๆกันละกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้พกมาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยกว่าๆนะทุกคนได้กำไรมาเล็กน้อย ขอ bet สิบสักห้าสิบหมุนก่อนนะคะไป เรามาทำสถิติกันดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยหมุนตรงนี้มันจะลงไหม scatter จะลงให้เรากี่ครั้งนะคะกับ bet สิบนะ อุ้ยมีวายสวยๆไม่ได้ใช้เลย ทุกคนมีสติก่อนสตาร์ทจะจะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงโอเคมีคูณสี่เบาๆ bet สิบมัน อุ๊ยจะเป็น bet ที่ใช่ของเราหรือเปล่าอุ๊ยสวยแต่วายต้องได้ใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวายไม่ได้ใช้เนี่ย ใจโลเลนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะจ๊ะ มีหลายคนถามไปช่องอ้าว scatter ลงทุกคนเอาละสี่ bet สิบไม่แย่ มาเลยละกัน มีคนไปถามช่องน้องพลอยนะคะว่าแอชูก้าทำไมไม่ไลฟ์เสียงหายนะทุกคน ไม่สามารถพูดแบบเป็นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้อาจจะได้ไลฟ์แบบสิบนาทีอย่างนี้กลัวทุกคนจะคิดถึงเนาะ <laughs> แต่จริงๆจะเสียงแหบนะเสียงแหบเสียงแห้งเสียงหาย อู้เธอห้าหมุนไปไม่จ่ายเลย มีไว้ต้องได้ใช้สวยๆ ตัวไหนได้บ้าง อู้ได้อยู่ คูณสิบ อ้าวมีคูณห้าสิบโอ้โหของคูณสิบด้วยคูณห้าสิบบึ้มบึ้ม ดอกแรกเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบ big win ดอกแรกนะคะไม่แย่ bet สิบนะ แล้วเราไม่ได้ซื้อเข้าด้วยเราลองทฤษฎีปั่นดูบ้างนะ คิวแถวหนึ่งสิบแถวสามแล้วได้วายอยู่สวยๆ คิวแถวหนึ่งได้ดีโอเคเลิศคิวแถวหนึ่งอ้าวนั้นแหละ กุหลาบแถวสองโอ้โหได้อยู่กุหลาบแถวสองเธอเอ้ยไม่แย่วายลงตั้งสี่ห้ากล่องขนาดนี้ต้องมีคูณสูงๆโอ้โห น้อยอยู่ดี ไม่แย่ไม่แย่แต่ก็อยากได้เยอะกว่านี้อยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะ ทุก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 การกดไลค์หรือกดดูคลิปเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ จะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปการเติมมาคุยเล่นกับทุกคนนะ ปึ๊บสี่หมุนสุดท้ายเอ้ยอย่าว่า อย่าว่าอย่างนี้ เอ้ยโอ้โหไม่ลงเลยหนึ่งหมุนสุดท้ายใจหน่อย เอาลาสิ ไอ้หยาไม่จ่ายเลยทุกคน สิบห้าหมุนได้มาเก้าสองสองรับมาก่อนดอกนี้ถ้าซื้อก็คือกำไรอยู่ แต่ว่า ก็อยากให้มันกำไรมากกว่านี้ scatter ลงซ้ำอีกสักดอกไหม ถือว่าไม่แย่นะคะประมาณยี่สิบกว่าหมุนยี่สิบสอง ยี่สิบสามหมุนแรก scatter ลงให้เราหนึ่งดอก ไหลต่อต้องไหลเรื่อยๆถึงจะมีแบบ ให้ได้ลุ้นนะเอาจริงๆ ใจเราก็อยากให้มันเออจ่ายเยอะๆหน่อยเนาะ วายต้องได้ใช้บึ้มบึ้มโอเคขอไหลต่อสิบอ้าวนั่นแหละ อีกสักทีจะดีมากอืมไม่มา ห้าสิบหมุน scatter ลงให้เราหนึ่งรอบขอลองอีกสักห้าสิบหมุนกับเกมนี้แล้วกัน หมดร้อยหมุนตรงนี้มารอดูกันว่า scatter จะลงให้เรากี่ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าลงครั้งเดียวก็อ่ะก็ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าน้องได้ทำหน้าที่ของน้องอย่างดีที่สุดแล้ว เราก็อาจจะปรับ bet นะคะขออนุญาตปรับ bet นิดนึงนะคะคุณบุ๋มนะ ตอนนี้สู้ประมาณห้านาทีละ ขอบึ้มบึ้มเพื่อนขอบึ้มบึ้ม ทีแรกเราว่าจะลองแบบไม่ซื้อเลยนะแต่ว่าเกมนี้มันจะยังไงกับเราเนี่ย อ้าว scatter ลงดอกที่สองทุกคนเอาสิ สิบห้าหมุนตรงนี้ต้องจ่ายแล้วไหมจ๊ะ สิบเอ็ด เอ้า เฮ้ย อย่านิ่งอย่างนี้ใจไม่ดี แปดหมุนมา ไอ้ยาเอาละสิงานเข้าเราแล้วไหม หมุนไปประมาณสิบกว่าหมุนแล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่จ่ายเลยอ่ะ ปึ๊บ คูณยี่สิบมาบึ้มบึ้มอืมก็ถือว่ายังไม่แย่เบาอยู่ สองร้อยสิบอาราซีแต่ว่าเบสสิบทรงดีนะทุกคนยังไม่ถึงหนึ่งร้อยหมุนเลยให้ scatter ให้ถึงสองครั้งนะ แต่ว่าถือว่ารอบนี้จ่ายต่ำนะ <laughs> อาจจะแบบรอบแรกจ่ายเรามาแล้วนิดนึง สี่หมุน ฟืบฟืบฟืบขอเอแถวหนึ่งหน่อยได้ไหมเนี่ยถ้าเอโอโอลืมไปว่ามันหมดแล้วคูณสี่มาสวย ยังถือว่าดีที่ยังมีมาจ่ายระบ้าง อ้าวสนับมือแล้ว เปลี่ยนเป็นวายโอเคเลิศแล้วแล้วตัวไหนได้บ้างไม่มีตัวไหนต่อ ตั้งแต่เล่นมามีใครได้คูณร้อยบ้าง ส่วนตัวแอดรู้สึกว่าจะได้คูณห้าสิบนะคะที่แบบเป็นคูณสูงสุดแต่มีแบบเออสะสมบวกกับตัวอื่น ได้มาเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดอุ้ย เสียดายตัวนี้เป็น scatter ตัวเดียวถ้าเป็น วายนี่คืออ้าเต็มกระดาน สองร้อยเจ็ดสิบเก้าถ้าซื้อก็คือเกลือนะคะดอกนี้ ไม่แนะนำไม่ทำตามเลยโอ้ยังคงเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าหมุน วายมี วายต้องได้ใช้โอ้โหไม่ได้ใช้ใจโลเล ทีแถวหนึ่งโอเคก็ไม่ได้ลืมไปมันมีเอตรงนี้โอ้ ชูก้า มาอูไม่จ่ายเบิ้มเบิ้มให้เราเลยจะเสียใจนะเธอสิบเต็มกระดานขอคีหน่อยได้ไหมอูเคไหมลงสิบห้าหมุนตรงนี้เอา scatter จะลงให้เราอีกรอบหรือเปล่าถ้าไม่มาเราน่าจะต้องซื้อแล้วไหม ขออนุญาตปรับอุ้ยสวยขอมัดเนี่ยโหแถวหนึ่งนี่ไม่มาโอ้ย ปึ๊บปึ๊บ คูณร้อยเลยตะกี้เห็นคูณร้อยหลุมหลุมโอ้โหได้คูณห้าสิบ ในขณะที่ตัวจ่ายเรามีอยู่โอ้มีหนึ่งเท่านั้นโอ้เกินไปเกมโอ้โหเหลี่ยมไหมก็เหลี่ยมอยู่นะ ในเมื่อจัดตามคำของคุณบุ๋มแล้วนะคะ bet สิบยาวๆร้อยหมุนไปแล้วนะคะขออนุญาตจัดตามความใคร่สักนิดนึงเอาเป็นห้าสิบแล้วกันเอาเป็นห้าสิบหน่อยสัก สามสี่หมุนแล้วกันนะถ้าไม่ลงเราขอซื้อส่งท้าย บึ้มบึ้มเพื่อนขอใจบึ้มบึ้ม สนับมือแถวหนึ่งโอ้ไม่ได้ อายะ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 โอ้โหไม่ลงอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม scatter ลงมาหน่อยโอเคได้หมวกแถวสามก็ยังดี ปึ๊บอือหือเดี๋ยวว่า อ่าโอเคสวย scatter ลงมาเถอะ พื้นที่กว่าสามร้อยล้านเอง <laughs> อย่าว่าโอ้ยมายั่วยวนให้อยากแล้วจากไปนะคะทุกคน เอาล่ะสิ ลองนี้ลุ้น scatter ลงอีกหรือไม่ยังไงก่อนโอ้โหรู้สึกว่า bet ห้าสิบรู้มัน bet สูงเกินไปหรอทำไมไม่ยอมให้เราอะ เอาจริงๆชูก้าไม่ค่อยเล่น bet สูงมากกว่า bet ห้าสิบนะ เอา bet แปลกๆนะการ bet หกสิบ ถ้าซื้อก็สี่พันห้า ซื้อเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะทุกคน เริ่มเลยเริ่มเลย อ้าวนั่นแหละโอเคหกสิบแล้ว A แถวหนึ่ง ได้สนับมืออยู่ A แถวหนึ่งอู้ต้องมีตัวแพงลงมาสักนิดนึงจะดีมาก คูณห้าสิบ โอ้โห เบาจัด ตรงนี้เราซื้อสี่พันกว่านะ ปึ๊บ ตัวแพงสนับสนับก็ไม่ลงโอ้โห ก้อนโตดอกแรกของการเข้าฟรีเกมดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ยังเบาอยู่นะทุกคนสามหมุนตรงนี้จะเป็นกำไรหรือเปล่า โอ้โห ลุ้นสุดๆหนึ่งหมุนสุดท้าย อย่าว่า อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้กับเรา อ้าว สวย หรือเปล่า ยัง ยังไม่จบ หมุนสุดท้ายไปแล้ว โอ้ย เกลือแกงรถซื้อแกงจะให้แรงได้ยังไง แต่นี่มัน อืม เกินไปอะเธอ เราซื้อตั้ง สี่พันห้าร้อย นะ เอาจริง ณ จุดจุดนี้รู้สึกว่ามันกินเราไปเยอะเหมือนกันนะ สิบสอง นาทีไปแล้วนะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเบ็ดร้อยส่งท้ายหน่อยได้ไหม เบ็ดร้อยส่งท้ายก่อนสักสิบทีแล้วกัน โอ้ยจะว่าไม่จ่ายเลยเหรอ มาเฟีย โอ้โห มาเฟียมาจ่าย อนุญาตกดเอง กดเองเลย อุ้ย วายลงมา บึ้มบึ้ม ขอคูณร้อยลง ดอกเดียวพอเลย โอ้โห ไม่ลง เต็มกระดานตรงนี้สวยๆ นั่นแหละ โอเค อุ้ย ต้องลงแล้วไหมวายเยอะขนาดนี้ โอ้โห จ่ายให้เราแค่สองดอกเท่านั้น คูณร้อยลงมา โอ้โห ไม่ลงทุกคน คูณสิบสองเท่านั้น แต่ถือว่า big win โอเค ดอกนี้ สี่พันเก้าร้อย จ่ายแพงกว่าไหลแตกในอีกนะ ตอนนี้แอดชูก้ากดมือแล้วค่ะนะ จุดจุดนี้มันไม่ยอมจ่าย ขอรัวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไหลนอก โอ้โห ไหลนอกทรงดี แต่อย่าว่าไม่จ่ายหนึ่งหมุนสุดท้าย เพื่อน เกินไป โอ้โห คูณร้อย ไม่มี มีแต่คูณห้า โอเค ถือว่า น้องจ่ายแล้วเท่านี้งั้นก็พอใจแล้วนะ สู้มาประมาณ สิบสี่ สิบห้า นาทีแล้วน้องไม่จ่าย ฉะนั้นขออนุญาตหนีเลยนะกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วย วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของเราขาดทุนเล็กน้อย แต่ถือว่า อ่ะ ยังเป็นกำลังใจให้ได้ปั่นต่อไปนะคะ ขอบคุณคนที่ขอเกมเข้ามาด้วยนะคะ คุณบุ๋มงั้นวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ